สวัสดีครับร้านทาทั่มแร็คครับ วันนี้ทางร้านเรามีบริการพิเศษนะครับสำหรับ ท่านใดนะครับที่มาติดตั้งตัวแร็คหลังคากับทางร้านนะครับจะมีบริการอบฆ่าเชื้อโควิดให้ฟรีนะครับภายในรถนะครับผมวิธีการใช้งานก็คือสตาร์ทรถไว้นะครับแล้วก็เปิดแอร์เบอร์แรงสุดนะครับคราวนี้ก็จะพ่นน้ำยาเข้าไปนะครับ พ่นเข้าไปเลยครับตัวนี้จะเข้าไปทุกอนูภายในรถนะครับแล้วก็วนในระบบด้วยนะครับเพื่อเป็นการฆ่าเชื้อ โควิดนะครับภายในรถนะครับผม บริการพิเศษนี้สำหรับลูกค้าของ TatumRack เท่านั้นนะครับ สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถ เข้ามาที่ร้านได้เลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องแร็คหลังคาหรือความปลอดภัย เกี่ยวกับเชื้อโรคต่างๆนะครับโดยเฉพาะCOVID19 นะครับ ปลอดภัยแน่นอนครับ คราวนี้มาสัมภาษณ์แป๊บหนึ่งครับ ลูกค้าครับมาใช้บริการที่นี่เป็นไงบ้างครับผม
ดีค่ะไว้ใจมาก
ดีครับ มั่นใจไหมครับที่จะมาใช้บริการที่นี่ครับ
มั่นใจค่ะ
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับจากร้านทาทั่มแร็คครับ